สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินอีสานครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องเอไอไส้ยิ่งตอนเช้าของวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนครับเมื่อนี้บ่าวดินมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับ หมู่ว่าสิได้บ่ครับเมื่อนี้ครับ เบิ่งหูสองข้างบ่าวดินพี่น้องข้างหนึ่งบานเพอเบอร์บ่ใหญ่นะครับจักแม่นโดนอีหยังตอดพี่น้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ แถวข้อบ่าวดินนี่ก็บวมเลยครับพี่น้องครับ หนากระบาดพี่น้อง <laughs> มดแดงกระจอตาครับมาหาหน่อไม้คือเก่าครับมื้อนี้ครับขอบคุณแห้งอึกแห้งใจนะครับสิพาแม่ เอฟ ซี เข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้ครับเตรียมคำหมากคำพูดเตรียมกระตาเตรียมเสียมด้วยครับแม่แม่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ เอาเลยแหกมันครับพี่น้อง ยาดมบาวดินเก็บเตรียมมาน้ำเด้อครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้บาวดินไปซื้อยาดมสมทวินนะครับ อยู่ร้าน คุณศัพท์นะครับปตททางไปเมืองอุบลนะครับ ไปพ่อน้องครับ ที่เคยเห็นกันแต่น้อยๆเดี๋ยวนี้เพิ่น ใหญ่เป็นบ่าวมาเปิดร้านนะครับ เพิ่นเอายาดมให้บ่าวดินนะครับ พี่น้องอยากได้ยาดมยาหมองยาผลสมุนไพรแผนโบราณแผนปัจจุบันไป ซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อครับร้านพุ่นซับนะครับอยู่ในปตททางไปเมืองอุบลครับอำเภอเมืองครับ หายาดมบ่าวดินมาสอง กระปุกบ่าวดินน้ำมาน้ำครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศป่าหน่อไม้ครับพี่น้องครับ บ่าวดินมาคนเดียวครับบ้าบอยก็ไปอีกคนละจุดครับผม ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ถามไทย บ่าวดินเข้ามาเด้อนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่สำบายเป็นไข้ บ่าวดินจำชื่อเพิ่นบ่ได้ครับ เป็น แม่บ่สำบายเพิ่นก็ได้ยินเสียงบ่าวดินเพิ่นก็ อดบ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณกำลังใจบ่าวดินดีใจนะครับอบอุ่นหลายครับพี่น้องครับ นี่ก็สิย่างไปเรื่อยๆครับ ฝนตกแห้งครับ เมื่อคืนฝนก็ตกขอบคุณพี่เมย์นะครับ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากพี่เมย์เด้อครับ ว้าด แม่แม่ เอฟ ซี ครับ โอ้ย พี่น้อง นอนนั่งดินนอนนี่มันแม่ พาด มาใหญ่แต่พี่น้องผม ขึ้นไม่ไหม้มาเศร้านี่เด้ครับนี่ โอ้ยดินถือฝนดินท่ามถือฝนเหนียวคักพี่น้อง พูดนะ โอ้ย หน่อนางดินบักใหญ่เลยครับ นะครับ หน่อยไงครับ น้องดินครับ พอดีตุ่มครับพี่น้องผม ครับ ครับ เอาละครับพี่น้องครับ โอ้ย เหลืองอุยหุยพี่น้องผม มันไงครับ ทำไมดินท่ามโดนฝนครับ สดสดครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ โอ้ นอนนี่ครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับพี่น้องผม ครับ ปาดนอนนี่พี่น้อง เขียวปื้อๆเลยครับ โอ้ย นอนบักใหญ่เลยพี่น้องผม นี่ เอฟ ซี ครับ นอนแบบใหญ่พี่น้อง อืม ปาด พี่น้องครับคุณนะ หากไผ่กับแข้ง นอนนั่งดินงามๆเลยครับ โอ้ยบ่าวดินมาขั้นหูเลยครับจักแม่นยังตอดมาว่านี่ครับ หูจนเติงขึ้นขางหนึ่งว่าไม่ลิงมาโปกบ่เนาะพี่น้อง ว่ามันหูลิงมานี่ งามๆเลยครับ มา พี่น้อง นอนนั่งดินนอนนี่ครับ แบบใหญ่เลยครับโอ้ย น้ำน้ำน้ำครับ ว่าดินกับหมุนเข้ามาในกลางๆทีนะครับ ครับ อืม บางเทียกระซับง่ายบางเทียกระซับยากครับ เพราะว่า แต่ละหมองมัน หากไผ่ผสมกันครับหนาหน่อยครับผม พี่น้องรอนี่ ใบไผ่ปกอยู่ครับ ว่าไงครับพี่น้อง โนซี่ครับ โอ้ย เสียงดังควักควักพี่น้อง นอนบักง่ายครับ ครับผม นอนครับพี่น้อง ปาด อวบๆตุปุติปิครับพี่น้องผม น่ะ งามเลยครับ เต่านั่งดินครับ โอ้ย หูบาวดินเราออกหอนบื้อบื้อครับแม่ <laughs> แม่ครับ หูเติงขางหนึ่งใหญ่อึ้งเรื่องอยู่บ้าน ปานหูลิงครับบ้าน ออกหอนบื้อบื้อจะไม่ยังกัดบาวดินมาวาดนี่ครับ พาด น้องงามๆเลยครับ แม่ เอฟ ซี ตื่นแล้วบ่น้อครับ แม่ทางขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์ ตื่นแล้วบ่น้อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกภาคทุกๆจังหวัดครับ มาหาน้ำใหม่น้ำบาวดินเด้อครับ เต้าต้มครับเต้าต้ม ปาดนอนนี่คือยูโรเลยพี่น้อง น้ำก็หลายๆบาวดินลงไปบ่ได้ครับ รูดเสียมบาวดินครับโอ้ย แม่จ๋านอนนั่งดินมางามแท้แม่ครับ อืม เป็นไงครับ อ้าว อ้าว นี่นอนึงพี่น้องครับซ่อนอยู่ใต้นี่ นี่ นี่ อู้ยโศกสองสั่นอีกแล้วครับ สั่นหนึ่งนอใหญ่สั่นหนึ่งก็อีกนอหนึ่ง คือบาวบดินมาว่านนี่กระโศกสองสั่นคือกันครับ โศกลาย หมูแดงเจาะตา กับหูเติงครับ โศกสองสั่น หมูแดงกับหมูแดงสมพี่น้อง อันมองให้เจาะนั่นไง มองบ่ให้เจาะนั่นก็เห็นดีดีครับ จังไดทีหลีทีหลีเขามาอัน ใส่ตัว เบ้าตาเขา หืม ไปดินนั่น บัดตายไปบัดนึงครับ ปาด แม่แม่จ๋า เนี่ย แม่เพ่นพักอยู่ทางกุดกระปุ่นมาเด้อครับมา ซับน้องใหม่น้ำบาวดินครับ แม่บาดทางขอนแก่น ขอบคุณแม่เด้อขอบคุณกำลังใจแม่นุชแม่ออนทางอุดรครับ แม่หนิงปทุมธานี พี่ปอด้วยครับแล้วก็ พี่เม ตลอดจนพี่น้องทุกคนเด้อครับที่บ่าวดิน บ่ได้เอ่ยชื่อ บ่าวดิน หักแพงเบิดสุขุสุคนครับ จำชื่อได้ก็จังไดเอ่ยพี่น้องมัน สมองบ่ดีเฒ่าแก่ครับ โอเมก้าสามโอเมก้าสี่ก็บ่ได้กินน้ำเขาดอกพี่น้อง กินแต่เห็ดหลายแนวบ่มีเลือดบ่มียา โอ้ยนอบักไงนึงพี่น้องครับ พอนะพอนะ มีมี เอฟ ซี ถือกระตาน้ำกวนบาวดินได้เต็มหรอบ่เนาะครับคันบ่เราเตรียมมาเอาน้ำบาวดินด้วยครับเด้อบาวดินสิแบ่งให้แม่แกงครับ ยามบาวดินไป หาหน่อไม้กลางดงไกลๆบาวดินก็คิดเห็นแม่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาว่า แม่ไปย่างน้ำบาวดินอยู่เด้อบาวดินก็อบอุ่นครับผม นอนนั่งดิน บักง่ายดินท่ามครับ ไม่ใหญ่คักใหญ่แน่แต่พี่น้องผม อ้วนอูปูครับพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง นอนนั่งดินเต็มกระตาดินท่ามโอบมา สอกหายาดมก่อนมาครับมานี่ น้องไส้เอาไห้ครับน้องโลตัสนะครับ เพื่อนเอาไห้ ยาดมสมุนไพรเพื่อนเอาไห้ สองขวดว่านี่ครับ มีแห้งมีแห้งพี่น้อง น้องบ่ได้เห็นกันหลายปีแล้วครับ โอ้ยมีแห้งมากๆเลยครับ ครับหอมหอมครับ ศูนย์รวมยาสมุนไพรพื้นบ้านอยู่หันมีเบิร์ดสูแนวด้วยพี่น้องครับ ร้าน พูนซับนะครับปตททางไปเมืองอยู่อำเภอเมืองเฮานี่แหละครับไปอุดหนุนน้องเพิ่นนะครับ ย่างเข้าไปครับ มืดมันมืดครึมๆอยู่ ครับเมื่อนี้ เพราะว่า ฝนเพิ่นตกครับ อากาศครึมครับมื้อนี้บ่แดดครับมาดินเห็นละนอนึงครับนะครับผม ครับ หนอมกๆเลยครับ ต้มเบิดเปลือกแห้งแสบพี่น้องผม โอ้ย มองนั่งซับก็จะมันลำบากแต่มันยากพี่น้องผม ปักดากปักกล สมพัดสมปีสีโดนครับ โพยภัยอันตราย รอบข้าง อืมนอนใหญ่ๆเลยครับ ปลายหางขี้เข็บพี่น้องครับ นะ หนอนางดินหางขี้เข็บนะครับเนี่ย แต่มันออกหลายครับพี่น้องครับผม นี่เพิ่งพ่นครับ พี่บ่าวดินเคลียร์ออกครับ คุณน่ะ โอ้ย อ้วนอ้วนอวบอวบทั้งนั้นเลยครับตุปุติปิครับ นอนนั่งดินครับแม่แม่ครับ อ๋อ นี่แม่ได้บ่ครับพังคุณครับเบาดินได้แล้วครับ แม่แม่ผู้ถือกระตาน้ำเบาดินนั่น ได้หรอบ่น้อครับ มาซับข้างเบาดินผีด้วยครับ อือ อาด โอ้ย หน่องามงามแม่แม่ผม ครับพี่น้องครับ หน่อสวยๆเลยครับ เอาแล้วก็ถมนะครับ เอาแล้วก็ถมไว้ครับพี่น้องถมหน่อหนึ่งพี่น้อง เห็ด โขโลอยู่ หากไผ่ดินถ้ำเนี่ยเพิ่นสีหากหลายเด้อครับ กะจิคุด หยาบหยาบเนี่ย พุ่นนะพี่น้องผม ครับ บ่าวดินเนี่ยมาตัวไกลๆพี่น้อง เบิ่งเนี่ย จุ๊บ <laughs> โอ้ ว่ามันมีสองผลบ่ล่ะครับ นี่พี่น้องผม โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องเลยแม่ๆครับ ครับ โอ้ย หนีบคักหนีบแน่ โอ้ยมาสิขึ้นก็ได้ คุณนะ ห้อยบักหนีบกันครับ อ๋อหนอบักใหญ่เลยครับ อันนี้ก็เห็นตะปลายพี่น้อง ช่วงนี้เนาะนางดินกำลังออกเลยครับ กำลังออกงามครับ หนอนางดินนอเขียวกับอ่อนเบิดครับแต่ว่าหนอนางดินนั้นเพิ่นจะอ่อนครับ อ่อนแบบแกงแซ่บ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องผม มาดินก็ค่อยๆขวดหาเอาแบบนี้แหละครับ บ่ฝ่าบ่ฟังน้ำเพิ่นหรอกครับ ผู้เพิ่นฝ่าไปเพิ่นฝ่าไป ค่อยๆหาใจเย็นๆหาครับ ผมไปครับพี่นอครับครับ <laughs> ก็นี่ซี่นอครับแม่ เอฟ ซี ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ แต่นอนนางดินงามๆครับ พี่น้อง พึ่งเขาเนาะหาหน่อใหม่เมื่อกี้ก่อเองครับ มีแต่นออวบๆนี่ อีกนอหนึงพี่น้องคุณนะ ฝีมือการขวดหาครับ ขวดแล้วกระถมครับมันก็สิออกให้เรากินเร็วๆครับนอกก็จะได้งามครับปาดพี่น้องกำลังโผล่พุ่นครับข้างในอีกครับพุ่นพุ่น แต่นอสวยๆเลยครับ นอทั้งสีเบ้าดินก็เอาครับเพราะว่านี่ข้างล่างเพิ่น อ่อนครับพี่น้องผม นอนอใหญ่งามครับ ครับผม บ่าวดินกำลังสิย่างกลับไปหารถละครับ บ่าวดินก็ขึ้นมาหาหน่อไม้ข้างบนครับ บ่าวบอยก็ไปหาหน่อไม้อีกจุดหนึ่งครับ ไปคนละจุดแบ่งแยกกันไปครับแบ่งหน้าที่กันไปครับผม บรรยากาศตามริมเซ่ริมห้วยครับน้ำมากพี่น้อง พี่เพ่น ได้ยกสะดุ้งเราบ่เนาะครับทางสกลนครครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องทางสกลนครน้ำเด้อครับทุกๆหม่องบอน ครับทางอำเภอวานอนน้ำครับ แม่แม่ทางขอนแก่นน้ำครับ ทุกๆหม่องทุกๆบอนครับผม ฝนตก สองสามคืนน้ำขึ้นครับพี่น้องผม ครับปลาหน่อไม้เบิดครับผมนะ กำลังเขียวครับเบิ่งครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับบ่าวดินยางเข้ามาครับผมนะ เบิ่งหน่อไม้ครับ พุ่น พุ่น พุ่นครับกำลังพ่นเต็มหนึ่งพี่น้องพุ่น หน่ออวบใหญ่ๆเลยครับ โดนฝนพี่น้องพุ่นนะ กดไปมองไหนก็มีแต่หน่อไม้พี่น้องครับ พุ่นนะ โอ้ย นี่ครับ พี่หน่อไม้หนึ่งครับ ต้มพี่น้องกัน หม้อต้มครับ หน่อต้มหน่อต้ม ครับ มาครับ บ่าวดินก็กำลังไปหารถครับ ได้พออยากพอกินแล้วก็กลับบ้านครับ เอาแต่พอได้ครับเอาแต่พอเต็มตาซ้ำแห้งเฮาเอาได้ครับ เอาไปหลายมันก็ลำบากเฮาครับมัน แบกไปบ่ไหวกอหน่อไม้มันหกครับพี่น้องผม ครับ กำลังขึ้น เต็มเลยพี่น้องเบิ่ง พี่ กับแมนครับ พี่ กำลังขึ้นพูดล่ะ เต็มเลยครับ หน่อหน่อยเพื่อนครับผม บ่าวดินกะปล่อยให้เพื่อนใหญ่ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้มันสุดๆครับพี่น้องครับ ว่าแต่สุดๆสุดๆคู่มือครับพี่น้องผม ไหนน้องน้องดินเมืองแหน่มีแต่น้องงามๆแม่ๆครับ นอแบบสวยเลยครับบ่าวดินกสิกลับละครับ ครับผมบ่าวดินกสิกลับละครับมื้อนี้ถือบ่าวดินเด่นมันๆทั้งนั้นเลยครับ นี่จะเอาใหม่น้อง นางดินงามๆเลยแม่ๆครับ โอ้พี่น้องครับคุณนะ นอนางดินสวยๆเลยครับ น้องไหนนางดินงอแบบสวยครับเต็มตาสวดปุ่มลุ่มครับพี่น้องครับ ครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณเอื้อยอายขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกหมองทุกบอลทุกๆสถานที่เด้อครับบ่าวดินขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวขอบคุณเอื้อยอายชายยิ่งพ่อพี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปอยู่ทางต่างแดน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องให้คำแนะนำดีๆขอบคุณความอบอุ่นคอมเมนต์ที่อบอุ่นจากพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนครับขอบคุณสิ่งของ น้ำจิตน้ำใจนะครับจากพี่จากน้องที่ยื่นมือเขามาซอยเหลือบ่าวดินและครอบครัว ทุกๆหมองทุกๆบอนที่บ่าวดินเอ่ยซื้อและบ่ได้เอ่ยซื้อบ่าวดินก็ขอบคุณเด้อครับขอบคุณคอมเมนต์ดีๆที่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาหาบ่าวดินบ่าวดินอ่านเบิดทุกๆคอมเมนต์ครับแต่บางครั้งบ่าวดินก็ตอบช้าแน่ ครับ เวียกน้ำไห้น้ำหน้าก็หลายอย่างครับกว่าบ่าวดินสิได้ตอบนะครับกว่าสิเฮ็ดเวียกดังไฟให้งัวหยังแล้วกว่าสิลงคลิปให้พี่น้องแล้วบ่าวดินก็สิฟ้าวไปตอบพ่อพี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจนะครับจากพี่ๆเอื้อยๆที่ เพิ่นซอยเหลือสิ่งของแพมเพิร์ดมากครับทุกๆหม่องทุกบอนขอบคุณพี่เมย์ครับขอบคุณพี่ปอขอบคุณพี่เหมียวขอบคุณแม่หนิงขอบคุณแม่แม่ ออนทางอุดรขอบคุณแม่แม่ทุกหม่องทุกบอนนะครับที่บ่าวดินบ่ได้เอ่ยชื่อขอให้สิ่งดีๆที่พี่น้องเฮ็ด ที่ยื่นเข้ามาให้บ่าวดินนะครับขอให้สิ่งดีๆที่พี่น้องยื่นให้บ่าวดินและครอบครัว จงเกิดเป็นกุศลและผลบุญอันยิ่งใหญ่นะครับย้อนขึ้นไปหาพ่อแม่พี่น้องผมเบิดสุขุสุคนให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงรวยอยู่แล้วก็ให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับบ่าวดินสิกลับแล้วครับฝนก็ตกสิตกมาแล้วครับผมอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ